ฝนก็ลงเม็ดมาทีละหน่อยเนาะ ใหญ่ๆมาฟ้าก็เริ่มฮ้องจ้ะ
ไข่เขียวครับผม
กะสวัสดีตอนเช้าๆเด้อจ้ะ
โอ้ว่าจะมาเบิ่งเห็ดดินเนาะ สวัสดีครับ
<laughs> เห็ดดินก็ยังบ่ทันออกอีกจ้ะแต่ว่ากะ เบิ่งไปเรื่อยๆนี่แหละเนาะ จังได๋กะ พ้อกันมื้อนี้เช้าของวันที่16เด้อจ้ะ16สิงหา2568หม่องเก่าของเฮานี่ล่ะจ้ะหาเราเบิ่งเห็ดไข่ เพื่อหมานเห็ดดินว่าซั่นก็ยังบ่พอดอกจ้ะก็ย่างมาโดนเติบแล้วก็เพิ่งมาได้ 2-3ดอกนะจ้ะ แล้วก็ไปตามรุ่นตามชมว่าเฮาสิได้เห็ดหลายปานใดเนาะมื้อนี้ ฝนก็เริ่มป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กจ้ะฝนใหญ่ๆ ตะไคร้เด้อจ้ะพี่น้องไข่เขียว สองดอกจ้ะนี่ก็ดอกเป็นดอกบาน
ได้อยู่
ได้อยู่
สองดอกครับผม
ตะไคร้เขียวเด้อจ้ะอีกดอกนึง ก็เลยบอกใบไม้ออกให้เนี่ย ตุ่มๆยังบ่ทันเห็นเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆก็ได้
ไข่ขาวบ่เห็นเนาะ
ตะไคร้เขียวอีกดอกตุ่มดอกหนึ่งจ้ะ
ไข่เขียวแล้วนะ
ตะไคร้ขาวเด้อบัดนี้พี่น้อง ได้บ่เนาะ
เอาบ่เท่าเนาะได้บ่น้อยเนาะ
เออได้อยู่ไอ้
แมงหลาย
พ่อดอกบานอีกดอกหนึงเด้อจ้ะตะไคร้ขาว
สิเบขึ้นไปเนาะหูหวดเนี่ย
ขึ้นอยู่ว่ะ โอ้เสียงฟ้าฮ้อง
ไข่ฝนก็ตกดีดีอยู่เด้เห็ดมันบ่ไข่ออกปานใดเนาะ
เนาะไอ้
ไข่เขียวครับผม
ถือว่าห่างหลายเติบอยู่เห็ดมื้อนี้
เนาะ เจ้าก็สิมาแวคนก็มาแวอยู่เรื่อยๆแหละ ไหนวะเท่าขึ้นมาเนี่ย
เอาดอกตูมก็ได้บ่เอาดอกตรงนั้น ข้างในอีก3เด้อจ้ะ อันนี้ก็น้ำ <laughs> โนไว้เนาะเข้าไปน้ำบ่ได้
ออกกากอนปั่นให้ดังงกไว้
4ดอกจ้า
ไข่เขียว
งามๆ นี่ตาเนี่ยค่ะก็ได้ซ้ำนี่ละจ้ะ
ดอกตูมดอกนึงครับผม อ๋อดีดีเนาะวันนี้เนาะ
ดอกตุ่มดอกงามๆจ้ะ เสียงฝนป่ะ
ยัง
เสียงรถ ฟ้าแจ้งแล้วพี่น้องจ้ะ เห็ดผึ้ง
ลี่อยู่ใต้ต้นไม้เห็น ไอ้เขียวครับผม ยางมาถึงครึ่งกิโล
บ่ว่าแต่ครึ่ง แล้วก็พอดอกตะไคร้เขียวเด้อจ้ะ อุยตะไคร้ขาวหลังเขียวสนุกโอ้ย เมื่อยเว้าผิดเว้าถูกไปละ มันยอดเห็ดด้วยมันจะคือวะเนาะ
ปนในเกียวอยู่เนี่ยสนุกได้
มาก็โดนเติบแล้วล่ะจ้ะ
บ่คือกะสิเมื่อเนาะ
จ้าแม่น แต่ที่พ่อแต่ละดอกจ้ะ
ไข่ขาวครับผม
ยังเอาว่าซั่น โอ้ดอกงามๆจ้ะตะไคร้
พอได้ดอกสีไข่เด้
เนาะไอ้
ห่างเนาะ
ห่างคักมือนี่ห่างก็ซุมือจ้ะ ดอกตูมไอ้ ที่น้อยหนึ่งที่รถ ได้มา 2-3 มือนึกว่าเห็ดสิออกหลายก็ยังบ่หลายอยู่จ้ะ ดอกตูม
อ่านแนวกดโหลด
จ้า ส่วนเนาะนะ
งามกับผม
ป่วยลงเมื่อนบ่อ้ายบัดนี้
เมื่อแล้วบัดนี้
<laughs> บ่มาจ้ะเมื่อ
บัดนี้
วางแผนใหม่เนาะบัดนี้ ว่าสิไปผู้หวดก็บ่คือดอกจ้ะ เฮ็ดก็สิบ่ซ้ำๆกันนี่วะเนาะ
แม่น
ตามด้วยไข่เขียว
เดินทางไกลเนาะ
<laughs> ย่างกระดอกกระเดีย ย่างเอามวนบ่หรือย่างเอาเมื่อยผู้นี่ ไปเดินทางกันต่อ
ดอกงามแท้บัดนี้ ไข่ขาวครับผม
โอ้ไข่เขียวดอกงามๆจ้ะ
ได้ครับเจ้า
ว่าอะไรกะพากันมาฮอดบ้านแล้วเนาะจ้ะ อย่าเบิ่งยอดเห็ดที่ใดที่หมานมื้อนี้
เออไปใช้กันก็สิบ่เละหวะ
ตะไคร้ขาวตะไคร้เขียวจ้ะเห็ดดินบ่มีได้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง น้ำปอกน้ำแป้งก็ไม่มีเลยมื้อนี้ หาที่ไหนก็บ่พอจะเห็นน้ำแป้งนี่ล่ะเบิ่ง ย่างก็โดนเติบ ความหมานก็พอได้อยู่ได้กินเนาะจ้ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อแต่ว่าบ่รู้จะสิไปไสบ่จ้ะเห็ดก็บ่ออก สวัสดีค่ะ